สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน หากท่านชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ขอทุกท่านได้โปรดช่วยกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆ จากทางรายการก่อนใคร กดไลค์และแชร์ให้กับช่องรายการด้วยนะครับ เมื่อวันที่1กันยายนพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา เราได้สูญเสียพระเกจิอาจารย์ องค์สำคัญไปอีกหนึ่งรูป นั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรหรือว่า หลวงพ่อเสือดำ เจ้าวาดวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร สำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์นั้น แม้ท่านจะไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ของผู้จัดรายการโดยตรงก็ตาม แต่ท่านก็มีพระคุณต่อผู้จัดรายการไม่น้อยในฐานะที่ท่านได้เมตตาแนะนำให้กับทางผู้จัดรายการนั้น ได้มีโอกาสได้รู้จักกับสหธรรมิกะองค์สำคัญของท่าน รูปหนึ่งที่ซึ่งต่อมา ได้กลายเป็นพระอาจารย์หรือครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของผู้จัดรายการ นั่นก็คือหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อชาญณรงค์ แห่งวัดสามลาดกระบังนั่นเอง ในแง่ความสัมพันธ์ทางพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลแล้ว น้อยคนนักที่จะทราบว่าวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ทั้งสองท่านนี้สร้างขึ้น นั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วต่างฝ่ายต่างก็จะช่วยกันอธิษฐานจิตลงบนวัตถุมงคลด้วยกันทั้งคู่ ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มพลานุภาพเพิ่มความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ด้วยพลังจิตตานุภาพขั้นสูงกันอยู่เนืองๆ ดังนั้นก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปผู้จัดรายการจึงอยากจะบอกแฟนๆรายการที่นิยมแสวงหาวัตถุมงคลทางด้านคงกระพันชาตรี ควรหาโอกาสไปกราบพระเกจิอาจารย์รูปนี้ให้ได้หลังจากที่สถานการณ์โควิดเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ และเพื่อเป็นการถวายเป็นกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรที่ละสังขารไป ผู้จัดรายการจะขอเล่าถึงอีกคุณงามความดีหนึ่งที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวหนองแขม นั่นก็คือการช่วยบรรเทาความทุกข์ยากความเดือดร้อนของชาวบ้านจากการถูกรังควาน ของผีพรายน้ำนั่นเอง ย้อนกลับไปราว 40 ปีที่ผ่านมา มีเรื่องโจทย์ขานเล่าลือกันทั่วคุ้งน้ำภาษีเจริญถึงความไร้กาจของผีพรายน้ำ ที่เป็นสาเหตุการจมน้ำตายของคนในละแวกวัดหนองแขมถึง 6 ศพด้วยกัน โดยศพแรก เป็นเด็กผู้หญิงซึ่งเล่นน้ำอยู่ที่ท่าหน้าบ้านของตัวเองแท้ๆ อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่วายเสียชีวิต ศพต่อมาก็เป็นศพของลูกสาว จ่าตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลหนองแขมท่านหนึ่ง จนชาวบ้านแถบๆนั้นมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของพรายน้ำ ตนนี้แน่ๆ และในเวลาต่อมาก็มีคนจมน้ำตายเรื่อยๆในละแวกดังกล่าว จนชาวบ้านทนไม่ไหว จึงได้นำเรื่อง ราวนี้ไปเรียนปรึกษากับเจ้าวาดวัดหนองแขม ท่านเจ้าวาดวัดหนองแขมจึงได้ไป ทำการนิมนต์พระเกจิอาจารย์จากจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงให้มาทำพิธีเรียกผีพรายน้ำ ตนนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะจับตัวมาให้ได้ แต่จนแล้วจนรอดปรากฏว่า เวลาในการทำพิธีผ่านไปถึง2 วัน ก็ไม่มีวี่แววว่าจะจับผีพรายน้ำตนนี้ได้ ร้อนถึงกำนันในท้องถิ่นนั้นท่านหนึ่ง ที่ในฐานะเป็นโยมอุปถากของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ จึงได้นำความนี้มากราบเรียนและก็นิมนต์ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ได้มีเมตตาช่วยทำพิธีเรียกและจับผีพรายน้ำตนนั้น ขึ้นมาให้ได้ เพื่อชาวบ้านจะได้อยู่อย่างสงบสุข พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์จึงได้รับนิมนต์และออกเดินทาง ไปยังวัดหนองแขม และได้ลงไปทำพิธีในแพ โดยมีตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลหนองแขม2 นายด้วยกันลงไปด้วย โดยหนึ่งในนั้น ก็เป็นจ่าตำรวจที่เป็นบิดาของเด็กผู้หญิงที่จมน้ำตายเพราะผีพรายน้ำ คนแรกนั่นเอง เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์เห็นว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว จึงได้เตรียมการทำพิธีเรียกผีพรายน้ำ โดยการนำก้อนดินเหนียว ที่ใต้ธรณีสงฆ์ ที่ห่อใบตองแล้วก็มัดด้วยด้ายสายสิญจน์แล้วมาผูกโยงเข้ากับด้ายสายสิญจน์ แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งถือไว้ จับที่ปลายสายสิญจน์เอาไว้ ส่วน ที่เป็นส่วนที่ผูกกับก้อนดินเหนียวนั้น ท่านก็ให้หย่อนลงไปในน้ำ โดยในระหว่างที่แพกำลังแล่นเคลื่อนที่อยู่นั้นไปตามลำคลองนั้น ก็ให้ถือ ด้ายสายสิญจน์ไว้ในลักษณะที่เหมือนกับคนที่ตกปลา แต่ถ้าหากว่าด้ายสายสิญจน์นั้น มีอาการตึงมือเหมือนกับมีอะไรมาดึงไว้ก็ให้ค่อยๆสาวขึ้นมาช้าๆจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์จึงได้เริ่มทำพิธีด้วยการจุดธูปเทียน บูชาคุณพระรัตนตรัย บูชาบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และ บูชาหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองวัดมะขามเฒ่า พร้อมทั้งอธิษฐานจิตว่าการมาทำพิธีในครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยอนุเคราะห์แก่ญาติโยม ที่กำลังทุกข์ยากเดือดร้อนจากการกระทำของอมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้ ขอพลานุภาพแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและเดชะบารมีแห่งหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จงมาเป็นพลังเกื้อหนุน ให้จิตตานุภาพเข้าสู่อุคคหนิมิตโดยพลัน เกิดเป็นมือยักษ์กวาดจับผีพรายน้ำตนนี้ขึ้นมาพร้อมกับด้ายสายสิญจน์ด้วยเถิด แล้วหลวงพ่อทวีศักดิ์ ก็สำรวมจิตลงสู่ความสงบ แต่ในระหว่างนี้เรือหางยาวลากแพก็ทำการลากแพไปตามลำคลองเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดคลองที่เกิดเหตุ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของหรือว่าสิ่งผิดปกติใดๆเรือจึงได้ลากแพ ค่อยๆวนกลับมา ลากแพทวนน้ำย้อนกลับขึ้นมาทางหน้าวัดหนองแขมอีกครั้งหนึ่ง แต่ขณะที่แพกำลังมาถึงบริเวณหน้าวัดหนองแขมนั้น อยู่ๆด้ายสายสิญจน์ ที่จ่าตำรวจถืออยู่นั้นก็มีแรงกระตุกวูบ คล้ายกับว่ามีบางสิ่ง คอยเหนี่ยวรั้งอยู่ จ่าตำรวจนายนี้ก็เลย ร้องเรียกเพื่อนๆให้มาช่วยกันสาวด้ายสายสิญจน์ขึ้นมา เพื่อนตำรวจก็เลยตะโกนสั่งให้เรือหยุดลากแพอยู่ชั่วคราวให้หยุดอยู่กับที่ก่อน จากนั้นก็กรูกันเข้ามาช่วยกันสาวด้ายสายสิญจน์ขึ้นมาอย่างช้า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  จนกระทั่งสิ่งที่อยู่ใต้น้ำนั้นโผล่พ้นน้ำขึ้นมา และก็ถูกกระชาก ให้ขึ้นมากลิ้งอยู่บนแพ แต่ทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาค้างกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นคือ สิ่งนั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเด็กอายุประมาณสัก 2-3 ขวบ แต่แขนขามือเท้าสั้น ใบหน้ากลมปากเล็กๆมีเขี้ยวแหลมเป็นซี่ๆทั้งร่างมีขนดกปกคลุมจนมองไม่เห็นผิวหนัง ผมเป็นเส้นหยาบๆสีแดงปนเทายาวสยายลงมาเกือบถึงปลายเท้า ขณะนั้นแม้เป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้ว แต่พอ คนบนฝั่งได้ยินเสียงตำรวจตะโกนบอกว่า จับพรายน้ำได้แล้วเท่านั้น แล้วความโกลาหลก็พลันบังเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่อยากเห็นผีพรายน้ำต่างพากันกระโดดน้ำแล้วพากันว่ายน้ำกรูเข้ามายังแพที่ทำพิธีที่มีผีพรายน้ำตัวนั้นนอนอยู่ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นก็คือขณะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์กำลังถอนจิตออกจากสมาธิขึ้นมาใหม่ๆยังพิทันได้ทำอะไรหรือกล่าวอะไร อยู่ๆในจ่าตำรวจที่สูญเสียลูกสาวไปกับการจมน้ำผู้นั้น คงจะเกิดความแค้นเจ้าผีพรายตนนั้น จึงได้ยกเท้าที่สวมรองเท้าบูทอยู่นั้น กระทืบลงไปบนท้องของเจ้าผีพรายตนนั้นอย่างเต็มแรง จนท้องแตกกระจาย และร่างของมันก็เหี่ยวแฟบเล็กลงไป หลังจากนำแพเข้าเทียบท่าและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้เข้ามาดูผีพรายน้ำกันพอสมควรแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็ได้สั่งให้กำนันไปหาซื้อหม้อใหม่มาใบหนึ่ง เพื่อใช้ใส่เก็บซากผีพรายน้ำเอาไว้ในนั้น หลังจากที่ใส่ลงไปแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็ได้ใช้ผ้าขาวเขียนยันปิดทับปากหม้อไว้อีกทีหนึ่ง แล้วจึงนำกลับไปที่กุฏิของท่านเพื่อบำเพ็ญกุศลในโอกาส ที่เหมาะสมต่อไป หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไปก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆถึงขั้นจมน้ำตายที่คลองหนองแขมอีกเลย ส่วนหม้อดินที่ใส่ซากผีพรายน้ำนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็เก็บเอาไว้อยู่ที่ท่าน แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าณปัจจุบันนี้หม้อดังกล่าวจะยังอยู่ หรือไม่ อย่างไร ครับก็จบเรื่อง พระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์จับผีพรายน้ำลงแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการมีเรื่องเล่าแปลกๆแบบนี้นำออกอากาศในระบบ YouTube นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ปลอดภัยจากโรคระบาดไข้โควิดและภยันตรายทั้งปวง สวัสดีครับ